เจกยิงเลยโปรเจกยิงแม่อ้อนเลยยิงหลบแล้ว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  หลบแล้ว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  ตัวยิงเลยยิงเลยไอ้โดนแย่งปืนแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งหนีวิ่งหนี เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะเป็นไรแม่อ้อนแย่งปืนบ่ เฮ้ยวิ่งเข้าไปชูเลยเข้าไปชูแล้ววิ่งเข้าไปชูแล้วแม่อ้อนแม่อ้อนเผลอแล้วแม่อ้อนเผลอแล้วแม่อ้อนหันหลังแล้วแม่อ้อนเผลอแล้วแม่อ้อนนั่งนี่ แม่อ้อนเผลอแล้วแย่งปืนเลยแย่งปืนได้ยิงแม่อ้อนเลยทีนี้ยิงแม่อ้อนยิงแม่อ้อนไล่ยิง วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งตามไปยิง ตามไปยิงเลยตามไปยิงเลย โอ้โห ยิงเลยยิงเลยยิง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 ไอ้โจ้หลบซ้ายหลบขวา ยิงเลยยิงเลยโอ้ยจะวิ่งตาม โดนแย่งโดนแย่งโดนแย่งวิ่งหนีแล้วโอ้ได้ปืนแต่ว่าวิ่งหนีเขา อะไรอะไรของเก่งนี่ มีปืนแต่วิ่งหนี